เมื่อเช้าคุยกับพี่คนหนึ่งว่า เขาถามว่าอ้าว แล้วอย่างนี้ ถ้ามันหลงง่ายอะไรอย่างนั้นในหลายๆที่ที่ไปไม่ว่าจะหลง ผลสำเร็จของการฝึกสติหรือว่าผลสำเร็จของการฝึกสมาธิ หรือผลอะไรก็ตามที่มันเป็นผลขึ้นมาหลังจากที่เราได้ทำมันไปแล้วอะ สิ่งเหล่านี้ถ้ามันหลงไม่ได้ มันก็เชื่ออะไรไม่ได้เลยนะสิ มันก็ใช่ส่วนหนึ่ง ไม่ได้บอกว่าให้เชื่อหรือไม่เชื่อนะ คือทำอะไรมันก็ได้ผลอย่างนั้น ทำถูกมันก็ได้ผลถูกแต่ผลที่ถูกต้องมันก็ยึดมั่นถือมั่นไม่ได้ไง ผลที่ถูกต้องมีแค่ว่า รู้วิธีว่าทำยังไงแล้วได้ผลออกมาแบบนี้ ด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็ผ่านไปในเรื่องนั้นๆอีกผ่านไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง ผ่านไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นเพราะที่สุดของมันก็คือไม่มีอะไรยึดได้ทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดแต่ถามว่าทำไมถ้ามันเป็นอนัตตาหมดแล้วทำไมจะต้องมีการกระทำอยู่ต้องกระทำเพราะตอนนี้ที่กำลังก่อนที่จะกระทำสิ่งต่างๆมันยังมีอัตตาอยู่มันยังมีความเป็นตัวเป็นตนอยู่มันมีความรู้ผิดอยู่มันมีความเข้าใจผิดมันมีความไม่รู้อยู่ในตัว เต็มไปหมด แต่เมื่อเราค่อยๆแกะค่อยๆเห็นความเป็นตัวตนที่มันเกิดขึ้นในตัวแต่ละรอบแต่ละครั้งของสติสมาธิปัญญาที่มันสมบูรณ์และสมดุลในตอนนั้น มันก็จะทำให้เห็นจุดบกพร่องจุดบอดที่ว่าอะไรที่ทำให้ยึดติดเรื่องอะไรอยู่นั่นแหละมันจะเป็นการแก้ไข โดยตรงในเรื่องของนามธรรมในเรื่องของการใช้สติสมาธิปัญญาแก้ไขข้อบกพร่องถึงสิ่งที่ยึดติดและจุดบอด ที่ทำไมถึงยึดติด นั่นต่างหาก ขอใช้ศัพท์สูงหน่อยนะ ถ้าจิ๊บจะเรียกว่าที่เขาทำในเรื่องของนามธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง มันก็คืออย่างนั้นเลย มรรคก็คือทำไปเห็นไปเห็นนามธรรมที่มันเกิดดับเองด้วยตัวมันเองโดยที่ไม่มีเราเกี่ยวข้อง ไม่มีอัตตาตัวตนของใครอยู่ในนั้น แต่ใช้ความเป็นเราเนี่ยแหละในการเห็นแจ่มแจ้งในตัวเราเองถึงสิ่งที่มันยึดมั่นถือมั่นมาแล้วพอมันโยนอะไรขึ้นมาในสิ่งนั้นที่มันรู้สึกอย่างนั้นนั่นคือแสดงว่ามันยึดติดอะไรบางอย่างอยู่ภายใน เมื่อเห็นว่ามันยึดติดพอเห็นจุดที่มันยึดติดมันก็ปล่อยด้วยตัวมันเองเลยเพราะฉะนั้นการเดินทางมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งมันจึงเป็นเรื่องของการยึดในผลไม่ได้ถ้าคุณยึดในผลในขั้นใดขั้นหนึ่งนั่นแปลว่าคุณหยุดการเดินมรรคในขั้นต่อไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณยึดติดในเรื่องของผลไปแล้ว แปลว่าคุณหยุดการเดินมรรคในรอบต่อไป และนั่นก็คืออุปสรรคที่ทุกคนหลายๆที่เป็นกันอยู่เยอะมาก พอคุณได้ผลในเรื่องของอะไร ไม่ว่าจะได้ผลของสติ ได้ผลของสมาธิ หรือได้ผลของปัญญาก็ตาม คุณก็ไปยึดติดว่าคุณเป็นผู้ได้ผล คุณเป็นผู้สำเร็จในผลนั้น นั่นแหละคืออุปสรรค ตัวใหญ่เลย เป็นมารตัวใหญ่เลยที่ทำให้คุณไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลังยึดติดตัวเอง ยึดติดในผลของตัวเอง ยึดติดในอัตตาตัวตนที่คุณกำลังยึดติดในสิ่งที่มันยึดติดไม่ได้ ตรงนี้แหละที่เป็นกันเยอะ แล้วก็เลยอยากจะมาเตือนว่ามองให้ดีนะ มองให้ออก การที่คุณได้ผลไม่ได้แปลว่าคุณจะหยุดเดิน หรือคุณจะสำเร็จอะไร ไม่มีอะไรสำเร็จในที่สุดของปลายทาง ในเมื่อนิพพานหนึ่งมันคือไม่มีอะไร ทิ้งผลทั้งหมด นั่นแหละคือนิพพาน และเป็นสิ่งที่ไม่ต้องพูด นอกจากคุณจะไม่ต้องพูดว่าคุณได้ผลอะไรแล้วเนี่ย ถ้าคุณมีรอบเดินต่อไปก็คือการดูว่ามีรอบเดินต่อไปนั้น คือการเห็นว่ามันโยนอะไรขึ้นมา แล้วการโยนมาจากไหน สำคัญตรงนั้นเลยนะ ถ้ามันยังมีการโยนขึ้นมา แสดงว่ามันต้องมีที่มาของการโยนนั้น ซึ่งถ้าเราไม่รู้ว่ามันมาจากไหน นั่นคืออวิชชา นั่นคือความไม่รู้ มันยังไม่แจ่มแจ้งในเรื่องนั้นๆ แต่คุณต้องหมั่นสังเกตตัวคุณเอง ว่ามันยังมีอะไร มันยังมีในเรื่องใดที่มันเกี่ยวข้องกับการกระทำที่ทำให้คุณกระทำในสิ่งที่มันดูผิดเพี้ยนอยู่ ในกระทำในสิ่งที่มันไม่สมควรกระทำอยู่ในหลายๆเรื่อง หรือคุณยังรู้สึกทุกข์ใจ หรือคุณรู้สึกยึดติด หรือว่ายังมีความโลภโกรธหลง ยังมีตัณหา ยังมีอะไรต่างๆอยู่ในจิตใจของคุณ นั่นคือทางเดิน นั่นคือหนทางที่จะต้องเข้าไปแก้ไข และถ้าหากคุณไปยึดติดในผลบางอย่าง คุณก็หยุดการแก้ไขนั้นไปเลยโดยปริยาย ผลในที่นี้จิ๊บถึง เรียกมันว่า มันเป็น แอปเปิลที่อาบยาพิษอะ ผลของการปฏิบัติธรรม เป็นสิ่งที่ยึดไม่ได้ เอามาเป็นของตัวเองไม่ได้ เอามาเป็นผู้สำเร็จไม่ได้ เพราะมันคือ ยาพิษ คุณ กินยาพิษ ในผลของตัวคุณเอง โดยไม่รู้ตัว มีเยอะมากนะ แล้วก็อยากจะเตือนสติว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีผลอะไรที่จะต้องเดินต่อไปแล้ว นั่นคือคุณประมาทไปแล้ว อย่ายึดติดในผล แล้วถ้าคุณหมดการยึดติดในผล นั่นคือคุณจะไม่พูดในว่าคุณจบเลย คุณจะไม่พูดในเรื่องอะไรเลย ว่าคุณเป็นอะไร หรือคุณจะทำอะไร คุณกลับมาใช้ชีวิต คุณกลับมารู้ตัว คุณกลับมาปฏิบัติตัว คุณกลับมาดำเนินชีวิตในครอบครัว และตัวคุณเองเท่านั้นเอง แล้วที่สำคัญนะ ธรรมะนะจะทำให้เราอยู่กับคนอื่นได้นะ มันจะไม่ได้ทำให้เราแปลกแยกออกไปจากคนอื่นนะหรือว่ามีความคิดเห็นต่างที่จะต้องมีการคัดค้านหรือว่ามีการโจมตีกันในเรื่องของคนอื่น กรรมใครกรรมมันเลยแต่ละคนมีลักษณะของการกระทำพฤติกรรมมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างทำต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างปฏิบัติเหมือนต่างคนต่างกินต่างคนต่างทำอาหารต่างคนต่างมีเมนูของตัวเอง คุณก็กินไปสิ ไม่จำเป็นจะต้องไปละลานใครหรือว่าไปว่าใคร ใครก็ใครกินก็ใครก็กินก็ได้ครับรับผลของการกินนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ตรงนี้คือหลากหลายไม่สามารถที่จะเอามาวิเคราะห์วิจารณ์หรือพูดอะไรได้มันเป็นเรื่องของปัจจตังเฉพาะตน เพราะฉะนั้นจิ๊บก็แค่พูดว่า เราเป็นแค่ปุถุชนธรรมดาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาที่กินข้าวยืนอยู่หลับนอนปกติ ลูกค้าสั่งชาเย็น ไม่ใช่ลูกค้าที่ไหนหรอก ลูกค้ากิตติมศักดิ์ <laughs> เนี่ยคุณมี งานอะไรคุณมีหน้าที่อะไรคุณก็ทำไปสิ อย่ารังเกียจหน้าที่ตัวเองอย่ารังเกียจ สิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ไม่ว่าจะเป็น คุณมีลูกคุณมีสามีคุณมีภรรยา คุณมีหน้าที่อะไรคุณมีพ่อคุณมีแม่คุณมีหน้าที่อะไรคุณก็ทำไปตามหน้าที่ โดยใช้ธรรมะภายใน ในการแก้ไขเห็นสิ่งที่ยึดติดภายในตัวเองไปด้วยนี่คือหน้าที่หลัก การที่เข้าใจว่าธรรมะคือการแก้ไขการเห็นตัวเอง ในสิ่งที่ยึดติดมันจะทำให้คุณพัฒนาจิตใจแก้ไขตัวเองได้ถูกทางโดยที่ไม่ต้องถามใครเลยเพราะคุณรู้ตัวเองว่าคุณเปลี่ยนยังไง ได้ชาเย็นแล้ว ได้ชา ใช้ชาตรามือ สีส้มสีแดง อันนี้ใครชอบหวานก็ใส่ นมข้นหวานเยอะหน่อย อันนี้พอดี คนกินกิตติมศักดิ์คนนี้เขา ใส่แต่นมข้นหวานอย่างเดียว <laughs> เนี่ยคน ธรรมะมันเลยเป็นเรื่องของความเข้าใจตัวเองนะมันเป็นความเข้าใจข้อผิดพลาดข้อบกพร่องข้อยึดติดในตัวเองว่ามันยึดติดเรื่องอะไร ยึดติดในอารมณ์อะไรยึดติดในความคิดแบบไหนที่มันทำให้เดือดร้อน นั่นแหละเพราะแค่เห็นมันแต่การเห็นมันต้องใช้กำลังของสติสมาธิ และมีปัญญาในการมองเห็นหลังจากที่ได้เห็นมันแล้วมันก็จะเกิดปัญญาขึ้น นั่นแหละ มันก็แค่นี้ นะ ใส่น้ำแข็ง เสร็จแล้ว คนที่มีธรรมะนะ บ้านจะเรียบร้อย เกี่ยวไหม เกี่ยว เพราะมันจะรู้ว่าถ้าตัวเองขี้เกียจ มันเป็นอารมณ์ขี้เกียจแล้วยึดติดในอารมณ์ขี้เกียจ มันก็จะแก้ไขตัวเอง ถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นคนสกปรก ถ้ามันมีธรรมะมันจะเห็นความสกปรกที่มันเกิดความขึ้นมาจากความขี้เกียจ หรือความยึดติดในอะไรบางอย่าง ธรรมะมันคือการแก้ไขพฤติกรรมนิสัยสันดานตัวเองเลยนะ แล้วมันจะปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไปในทางที่เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ที่คนรอบข้างตัวคุณจะรู้สึกได้สัมผัสได้ คุณไม่ต้องไปหาธรรมะข้างนอกตัวหรอก ไม่ต้องไปหาธรรมะที่วัด ไม่ต้องไปหาธรรมะที่สำนักไหน คุยธรรมะมา ได้ตลอดวันอะ คุยได้ทั้งวัน ใครมีข้อสงสัยอะไร ก็แลกเปลี่ยนกันได้นะ เขียนมาคอมเมนต์ เขียนมาถามมาได้ ตอบได้ก็ตอบ ไม่มีอะไรซับซ้อน เป็นธรรมะในเรื่องของการใช้ชีวิต ดำเนินชีวิต รู้จักชีวิตตัวเอง รู้จักผู้อื่น แล้วก็ ทำได้อย่างสมดุลน่ะ ได้อย่าง โอเค ไม่เบียดเบียนใคร ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น เนี่ย การใช้ชีวิต นี่ก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าระดับที่มันลึกไปกว่านั้น ก็คอมเมนต์มาละกัน ตอบได้ก็ตอบนะคะ อย่าเพิ่ง เข้าใจผิดว่าที่เป็นอะไรนะ หยุดคิดไปเลย จะไม่ได้เป็นอะไรเลย นี่ก็เป็น คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ทำหน้าที่แม่บ้าน แล้วก็อยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัว มีหน้าที่อะไรก็ทำไป แก้ไขตัวเอง แก้ไขจิตใจตัวเอง รู้นิสัยตัวเอง อบรมนิสัยตัวเอง ขัดเกลาจิตใจตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่มีอะไรเป็นที่สิ้นสุด ไม่มีอะไรเป็นจุดจบ ไม่มีอะไร หลุดพ้น เพราะการหลุดพ้นมันเป็นเรื่องของตัวตน จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วปลายทางมันไม่มีอะไรหลุดพ้น แต่แค่กลับไปสู่จุดเดิมที่มันไม่มีตัวตน อย่างเรียบง่าย แล้วก็ไม่ได้ประกาศบอกว่าตัวเองจะต้องเป็นอะไร ไม่ติดในผลใดๆทั้งนั้น ถ้าประสบการณ์จิ๊บจะมีประโยชน์กับใคร ในการแก้ไขตัวเอง จิ๊บก็ยินดี ปรึกษาได้ คุยได้ แลกเปลี่ยนได้ แต่อย่าหมายมั่น อย่ามุ่งเป้า ว่าคุณจะเอาอะไร ในเรื่องของการหลุดพ้น เพราะธรรมะแบบนั้นน่ะ มันคือเมาธรรม ยึดติดในทุกข์ ก็หลงในทุกข์ อยากออกจากทุกข์ ก็หลงในวิธีที่อยากจะออกจากทุกข์ อยากจะพ้นทุกข์ มันคือการยึดติดทั้งหมดเลย อะไรก็ตาม ต่อให้ถูก แต่ยึดมั่นในสิ่งนั้นก็ผิด ไม่มีอะไร ยึดได้ จะบอกว่าขนมปังอร่อย <laughs> เดี๋ยวไปนั่งกินแบบเนี้ย เดี๋ยวใครเห็นก็บอกว่าหิวอีก แต่มันอร่อยจริงนะ ขนมปังปอน ปอนปอน รสชาติที่เลือกได้ด้วย <laughs> กลับมาใช้ชีวิตเถอะ กลับมาอยู่กับครอบครัว กลับมาอยู่บ้าน แล้วพัฒนาสิ่งต่างๆรอบตัวให้มันดีขึ้น ความทุกข์อยู่ตรงไหนอ่ะ หนทางออกจากทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ได้อยู่ที่อื่น คุณรู้จักตัวเองเมื่อไหร่ คุณเริ่มแก้ไขตัวเองเมื่อไหร่ ประตูแห่งการพ้นทุกข์ พ้นจากปัญหาโพดโพยภัยต่างๆ อยู่ตรงนั้นที่เดียวกันเลย